เทศบาลตำบลวิชิต ส่งต่ออาหารส่วนเกินแก่ประชาชน บริเวณศาลเจ้าถี่ก่งตั๋ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลตำบลวิชิต นำโดย โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ร่วมกับมูลนิธิสโกลาออฟซัสทีแนนสาขาภูเก็ต โดยโครงการรักอาหาร ซี เอส อาร์ Phuket Center และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยเครือข่ายอาสาสมัคร ส่งต่ออาหารส่วนเกินที่มีคุณภาพ แก่ประชาชน ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุ บริเวณศาลเจ้าถี่ก่งตั๋ว ตำบลวิชิต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายวราวุฒิการะเกศ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิตเขตหนึ่ง และนางสาวออนวราอเนกธรรมพินิจ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลวิชิต และเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ตเข้าร่วม เราขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ยังคงรวมพลังช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ท่านใดสนใจร่วมแบ่งปันน้ำใจ อิ่มใจผู้ให้ อิ่มท้องผู้รับ ติดต่อได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลวิชิต โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์